แต่งงานไกลบ้านกับแต่งงานใกล้บ้าน
กลับมาแล้วค่ะ
แตกต่างกันมาก แต่งงานใกล้บ้านมีสังคมและแวดวงของตัวเอง
มาแล้วค่ะ
แต่งงานไกลก็มีแค่สามีคนเดียวแหละที่เรารู้จัก ที่รักคะ พรุ่งนี้ไปกินหม่าล่าร้านเปิดใหม่กันไหม
พี่ทำโอที
กลับมาแล้วค่ะ
โอ้ยหยก
คนที่แต่งงานใกล้บ้านทะเลาะกันก็ยังสามารถกลับมาบ้านตัวเองได้
ทะเลาะกับไอ้เสือมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ
คอยดูนะ ถ้ารอบนี้พี่เสือมันไม่มาขอโทษหนูนะหนูจะไม่กลับไปหามันจริงๆด้วย
โอ้ยหยกเอ้ยแกนี่ชอบทำตัวเป็นเด็กๆนะอายุเท่าไหร่เข้าไปแล้วเนี่ยพอไม่มีความสุขก็เก็บกระเป๋ามาหาแม่
โอ้ แม่อ่ะดีนะตอนนั้นหนูเลือกที่จะเชื่อแม่แต่งงานใกล้บ้าน ก็เลยกลับมาร้องไห้กับแม่ได้ไง
อืมนี่แก
และคนที่แต่งงานไกลเวลาโดนรังแกอยากร้องไห้อยากหนีแต่ก็ไม่มีที่ให้ไป
หยกพูดเบาๆหน่อยแกไม่เห็นเหรอพี่สะใภ้แกนั่งอยู่เนี่ย
แต่งงานไกลปีใหม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอครอบครัว
อ๋อหยก ฮัลโหลว่าไงหยก
แม่คะแม่ห่อเกี๊ยวอยู่ใช่ไหม หนูอยากกินเกี๊ยวไส้หมู
อืมแม่รู้แล้วว่าเราชอบกินเกี๊ยวเออนี่อย่าลืมชวนเสือมาด้วยนะลูกนะ
แต่งงานไกลดูเหมือนจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ที่รักคะ เดี๋ยวฉันเอาเกี๊ยวไปทอดก่อนนะ
ที่รัก แต่พี่ช่วย สองสามปีที่ผ่านมาไม่ได้กลับบ้านเลยอะ ลำบากใจแย่เลยใช่ไหม
ออไม่โทษที่รักหรอก ปีก่อนเราก็อยู่บ้านกัน ปีนี้ออเพิ่งคลอดลูก จะไปไหนก็คงไม่สะดวก
เดี๋ยวพี่ช่วยนะ
แม่ หนูอยากหย่ากับพี่เสือ หนูไม่อยากอยู่กับมันแล้วอ่ะแม่ แม่ไปหย่าให้หน่อยนะนะ
อะไรเนี่ยโยกพูดบ้าอะไรเนี่ยฮะ
แต่งงานใกล้บ้านมันดีจริงๆหรอ กลับไปหาแม่บ่อย เพราะฉันชอบทะเลาะกันกับพี่เสือ พี่เสือ
หืม
แล้วนมผงที่หนูฝากซื้ออะนมลูกเหลือขวดสุดท้ายแล้วมันจะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย มึงคิดว่าเงินมันอยู่ในอากาศเหรอที่กูจะไปคว้ามาได้ให้มึงกับลูกอ่ะกูทำงานงงๆแต่มึงสองคนเอาแต่ใช้เงินอ่ะฮะ ลงมาแล้วกูจะนอน
กับพี่สะใภ้ที่แต่งงานไกล กลับมีคนที่ห่วงเธอและก็
เอ้าพี่บอสกลับมาแล้วเหรอ
อืมสวัสดีครับแม่
รักเธอ
ที่รัก คืนนี้จะไปกินข้าวกับเพื่อนไม่ใช่หรอ ทำไมกลับมาเร็วจังอะ
เพื่อนไม่สำคัญเท่าเมียหรอกนะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้กินนะ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยววันนี้พี่โชว์ฝีมือเอง
อืมดีมาก
รอชิมนะจ๊ะ
ท้องเสียซะเนาะ เนี่ย
มาแล้วพริกแกงไก่ที่หนูชอบไหมครับพี่กับแม่เนี่ยตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะ
หนูละเหม็นความรักจริงๆเลยเฮ้อ
พูดให้มันดีๆหน่อย
ก็หนูหมายถึงพี่ชายหนูเนี่ยโชคดีมากที่ได้พี่ออมเป็นแฟนทั้งสวยทั้งเก่งทำกับข้าวก็อร่อยถึงแม้ว่าพี่ชายหนูจะไม่ได้เรื่องก็เถอะนะ
แหมหยกก็พูดเกินไป
ร้อนไหมเนี่ย
มาแล้ว เป็นไงมั่งออมสินชอบไหมลูกถ้าชอบนะเดี๋ยวแม่จะทำให้กินอีกเรื่อย
ๆค่ะแม่
นั่งนั่งนั่ง
ดังนั้นแต่งงานกับคนที่ใช่ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้จะรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน
อิจฉาพี่ออมจัง
อย่าเลยสิ น้องสาวคนเดียวบ้านเรามีปัญญาดูแลอยู่แล้ว เชื่อใจพี่เดี๋ยวพี่สนับสนุน
ฮัลโหลค่ะ
ออมสินพ่อกับแม่กำลังไปหานะ
จริงเหรอคะ แล้วพ่อกับแม่มาไงคะ
ต้องขอบคุณบอสที่ออกค่าตั๋วให้ลูกก็ยังเล็กแม่ไม่อยากให้มาหามันลำบาก
ค่ะ ที่รัก ขอบคุณนะคะ การแต่งงานทางไกลไม่ได้เลวร้ายเสมอไปถ้าคนที่เราอยู่ด้วยเข้าใจเราแม้ว่าการแต่งงานจะอยู่ห่างไกลออกไปหลายไมล์แต่เจอคนที่รักคุณจริงการแต่งงานไม่เกี่ยวกับระยะทางหรอก